มีนเนี่ยค่ะมันก็มีส่วนช่วย ในเรื่องของกระบวนการสร้างเปลือกให้แข็งแรง แล้วก็มีส่วนของแร่ธาตุรองที่มีส่วนช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ ภายใต้เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อกุ้งที่อยู่ใต้เปลือกเนี่ยค่ะมันมีความสมบูรณ์มากขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการสองหมอจ้าทุกเรื่อง
สองหมอจ้อทุกเรื่องค่ะ วันนี้เรา
วันนี้อยู่ที่ไหนคะพี่แนน
เราพามาถึงจังหวัดระยองกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าขออนุญาตมาเหยียบถิ่นพี่แนนหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราพามากันที่ฟาร์มพี่โอมนะคะของตลาดวัดนะคะ
อ๋อ
เราจะพามาดูทริคเทคนิคในการทำสีกุ้งของที่นี่กันว่าในการเลี้ยงกุ้งกุลาดำและกุ้งขาวที่เนี่ยค่ะเขาทำยังไงบ้างมีทริคอะไรบ้างที่ทำให้สีกุ้งเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ได้เบอร์ที่สูงขึ้นแล้วก็ได้ราคาที่เพิ่มมากขึ้น
ต้องบอกว่าสำหรับฟาร์มนี้นะคะ จุ่มได้ยินมานานและ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้อยากจะมาขอดูด้วยว่า สีที่ว่าเข้มเนี่ยเข้มจริงไหมแล้วเขามีเทคนิคอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้พี่ๆนะคะเขาจะสุ่มกุ้งขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษให้พวกเราได้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ อายุกี่วันแล้วคะพี่บ่อนี้ อ๋อ ถึงแล้ว เอาเลยครับ อายุเก้าสิบวันแล้วนะคะวันนี้ ค่ะหลังจากเราไปสุ่มกุ้งมาแล้วนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างกุ้งที่เราไปสุ่มมาเมื่อกี้เลยสดๆใหม่ๆ อันนี้กุ้งก็อายุประมาณ เก้าสิบ วันนะคะ ก็คือเป็นกุ้งที่ มีการใช้ตัวผลิตภัณฑ์แอดมินที่เราได้พูดไปข้างต้นว่าตัวแอดมินเนี่ยค่ะมันก็มีส่วนช่วย ในเรื่องของกระบวนการสร้างเปลือกให้แข็งแรง แล้วก็มีส่วนของแร่ธาตุรองที่มีส่วนช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ ภายใต้เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อกุ้งที่อยู่ใต้เปลือกเนี่ยค่ะมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็มีปริมาณแล้วก็ความหนาแน่นของโครมาโตพอร์ก็คือไอ้จุดๆสีดำที่เราเห็นเนี่ยค่ะแน่นขึ้นมันก็เลยทำให้กุ้งเนี่ยมีสีที่เพิ่มมากขึ้นได้จากปริมาณโครมาโตพอร์ตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าภายในโครมาโตพอร์เนี่ยค่ะเขาก็จะทำหน้าที่ในการสะสมกลุ่มแคโรทีนอยด์หรือแอสตาแซนทีนที่กุ้งกินแล้วก็สะสมเข้าไปเนี่ยค่ะอยู่บริเวณนี้เป็นหลัก ซึ่งพวกนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่แสดงสีของกุ้งออกมาได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าปริมาณโครมาโตพอร์มาก ตัวสีที่จะแสดงออกมาเนี่ยก็มากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่มันจะสอดคล้องกันก็คือตัวปริมาณของอนุมูลอิสระในตัวกุ้ง ถ้าหากมีตัวที่สามารถช่วยลดอนุมูลอิสระในตัวกุ้งให้ได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นแร่ธาตุรองที่ได้พูดไปเนี่ยค่ะ ตัวโครมาโตพอร์แล้วก็ตัวแอสตาแซนทีนที่อยู่ภายในเนี่ยค่ะเขาก็จะมีปริมาณที่สูงขึ้นเนื่องจากไม่ต้องเอาปริมาณแอสตาแซนทีนเนี่ยค่ะออกมาต่อสู้กับอนุมูลอิสระแทน
และเมื่อเจ้าตัวของโพมาโตคอลนะคะเข้าไปช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยค่ะไม่ต้องไปทำงานในการต่อต้านหรือว่าต่อสู้อะไรเยอะนะคะทำให้สามารถเหลือเจ้าตัวของแอสตาแซนทีนเนี่ยค่ะเหลือออกมาทำให้เกิดการแสดงสีในเม็ดเลือดของในเปลือกของใต้ผิวหนังของกุ้งนะคะได้มากขึ้นนั่นก็ทำให้เจ้าตัวสีของกุ้งนะคะเมื่อเราต้มมาแล้วเนี่ยได้เฉดสีที่เข้มขึ้นชัดขึ้นค่ะ
ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างกุ้งที่เราไปสุ่มกันมาเมื่อกี้สดๆเลยนะคะ โทนสีที่เป็นตัวสีธรรมชาติก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปต้มกันดูว่าสีที่ต้มหลังต้มแล้วเนี่ยจะอยู่โทนสีเบอร์อะไรนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาสุ่มวัดสีของกุ้งเป็นยังไงบ้างคะพี่แนน
ใช่แล้ว วันนี้นะคะก็สรุปนะคะจากกุ้งเนี่ยค่ะที่บอกณวันนี้ของเราเนี่ยก็คือสีเนี่ยอยู่ประมาณเบอร์ยี่สิบสามนะคะ
ค่ะ เบอร์ยี่สิบสามถือว่า
ใช่แต่ก็คือว่ายังไม่ปิดบ่อ
ใช่ค่ะยังไม่ได้ปิดบ่อแต่สีเนี่ยเข้มขนาดนี้แล้วเนาะแล้วก็จริงๆแล้วก็ตอนช่วงที่สุ่มไปเนี่ยเขาก็มีวิธีการสุ่มที่จริงๆแล้วสีเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาเข้มแล้วก็ดึงราคาได้ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ ใช่ค่ะก็คือในหนึ่งบ่อเนี่ยมันยังมีหลากหลายเบอร์สีอยู่นะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบสาม
อืมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการที่จะเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ได้ดีเลยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะและหลังจากนี้ถ้าเกิดการใช้แอดมินร่วมกับการทำสีน้ำก่อนการจับเนี่ยค่ะก็สามารถช่วยเพิ่มเบอร์สีตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นไปได้อีกประมาณสักหนึ่งระดับค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กลับเข้ามาสู่ช่วง Aqua ภาษา ของเรานะคะ และวันนี้นะคะทาง เอ เอส พี Aqua ของเรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะช่วยในการเรื่องของการสร้างเปลือกสร้างเม็ดสีของกุ้งมาแนะนำเช่นกันค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวของแอสมินนี่เองค่ะ และถามว่าทำไมถึงตัวแอดมินนะคะ สามารถช่วยเรื่องของการสร้างเปลือกแล้วก็การทำเม็ดสีของกุ้งได้นะคะ นั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวแอดมินนะคะ มีทั้งแร่ธาตุหลักไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม หรือแม้กระทั่งแร่ธาตุรองได้แก่ซิลิเนียม หรือว่าสังกะสีนะคะ ซึ่งกุ้งเนี่ยค่ะจะสามารถนำไปใช้ในการสร้างเปลือกการทำเม็ดสีได้ ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้กุ้งเนี่ยค่ะมีเจ้าตัวของแอสตาแซนทีนเนี่ยค่ะเหลือจากการนำไปใช้และสามารถนำมาให้ปรากฏอยู่ในรูปของเม็ดสีของกุ้งได้มากขึ้น จึงทำให้สามารถช่วยทำสีของกุ้งได้ และยังช่วยเพิ่มมูลค่าของกุ้งได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าอยากสีเข้มสีดีเปลือกหนาอย่าลืมนะคะแอสมินค่ะ และหากสนใจแอสมินของ เอ เอส พี Aqua ก็ติดต่อมาที่ฝ่ายขายได้ทุกเขตเลยนะคะ ถือว่าวันนี้พี่แนนได้พาหนูมาแบบเจอแบบทริคดีๆเคล็ดลับดีๆของฝั่งทางนี้เนาะว่าเขามีเคล็ดลับการทำสีกุ้งกันยังไงบ้าง
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่แนนแล้วก็ลูกค้าทางเขตฝั่งระยองมากๆเลยนะคะ ที่ให้เราเข้าไปได้ดูการสุ่มกุ้งวัดสีกุ้งเนาะค่ะ
ใช่
แล้วก็สำหรับวันนี้รายการสองหมอจ้อทุกเรื่องของเราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อน
และก่อนจากไปก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
กดแชร์กด Subscribe
ของ
VPG Channel ให้เราด้วย
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หรือลูกค้าทุกๆท่านสนใจ หรืออยากรู้เรื่องใดเกี่ยวกับกุ้งหรือสัตว์น้ำอย่ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ และพวกเราสองคนจะพาไปจ้อกันใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะเราจะพาไปหาคำตอบให้นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ